สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็หุ้นดาว VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 66 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 20 นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับผมให้เด่นไปที่ 0 และก็1นะครับสูตรฟันไปที่ 0 นะครับผลนะครับ79290นะครับก็เข้ามาที่ 0 หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ90ล่างนะครับมาตัวรองนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ581นะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็มาเป็น รูด0ล่างนะครับตัวเน้นด้วยนะครับสำหรับ แนวทางของดาวโจนส์เมื่อคืนนะครับ สำหรับ เจาะ3ตัวนะครับถือว่าพลาดไปนะครับเด่น3ตัวก็พลาดเช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เรามาดูผลของดาวโจนส์ VP นะครับผมให้เด่นไปที่ 4 แล้วก็5นะครับสูตรฟันไปที่5นะครับและก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามเลขพี่น้องนะครับ ผลนะครับ21730นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่2หลักร้อยบนนะครับหาแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับ แนวทางของดาวโจนส์ VP นะครับก็ หลุดเด่น2ตัวนะครับแล้วก็เด่น3ตัวมาแค่วิ่ง2หลักร้อยนะครับมาตัวเดียวนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่0แล้วก็1นะครับสูตรฟันไปที่0นะครับผลนะครับ16725นะครับก็เข้ามาที่1หลักร้อยบนนะครับ มาเป็นตัววิ่งนะครับสายรูดก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ เจาะ2ตัว3ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่1ตัวชนนะครับมาหลักร้อยนะครับมาเป็นแค่วิ่งรูดมาเป็นแค่วิ่งหลักร้อยบนนะครับ ก็สำหรับผลเมื่อคืนนะครับก็เข้า แค่หุ้นดาวโจนส์นะครับ สำหรับแนวทางของวันที่ 20 นะครับเรามาดูแนวทางของหุ้นดาวโจนส์กันเลยนะครับ เด่น2ตัวนะครับ ของหุ้นดาวโจนส์นะครับผมคำนวณได้ที่4และก็5นะครับสูตรฟันไปที่5นะครับตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลข ตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเลขเบิ้ลหามนะครับ2ตัว4ชุดหลักนะครับก็จะมี4047นะครับและก็5057นะครับ ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่457เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณได้ที่5 8และก็1นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ4และก็5นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่5นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในกรณีที่2สูตรชนกันนะครับก็ให้เพื่อนๆเน้นตัวชนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามาชนตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ ก็ให้เน้นวิ่งรูด5นะครับแล้วก็รองไปที่4สำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวให้เน้นไปที่5057นะครับและก็รองไปที่4047 สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับให้เน้นไปที่57นะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมชอบตามสูตรฟันนะครับ457นะครับและก็ให้เพื่อนๆลอง357ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลอง750นะครับตามลำดับนะครับสำหรับเด่น3ตัว เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับให้เน้นไปที่5แล้วก็รองไปที่8รองไปที่1ตามลำดับนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับจะเดินต่อจากเมื่อคืนนะครับ เรามาดูแนวทางของดาวโจนส์ VP กันต่อนะครับ เด่น2ตัวนะครับคำนวณที่4และก็5นะครับสูตรฟันที่5นะครับแล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ 50% นะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี42 44นะครับแล้วก็52 54ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่8 5 4นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณที่5 8และก็1สำหรับเด่น2ตัวนะครับ4และก็5นะครับมาชนกันเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่5นะครับตัวชนนะครับ มาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับก็จะ เหมือนกับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเน้นวิ่งรูด5ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่4นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่52 54นะครับ และก็รองไปที่42แล้วก็44นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับของแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับให้เน้นไปที่54นะครับสำหรับ4ชุดหลักนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับให้เน้นไปที่854ตามสูตรฟันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆรองชุด754ไว้ด้วยนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับให้เน้นไปที่5นะครับและก็รองไปที่8และก็รองไปที่1ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ ก็มีโอกาสมาได้ทั้ง3ตัวนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หวังว่าแนวทางของหุ้นดาวโจนส์ VP นะครับ จะกลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากเมื่อคืนหลุดไปนะครับ เรามาต่อกันที่แนวทางของหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่9และก็0นะครับสูตรฟันไปที่9นะครับตามสูตรคำนวณนะครับให้เพื่อนๆระวังเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องไว้ด้วยนะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี9698นะครับและก็0608ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่698เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณในที่6 9และก็2นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ9และก็0นะครับมาชนกันเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่9นะครับ ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับก็ เหมือนกับดาวโจนส์แนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับแล้วก็หุ้นดาว VP นะครับตัวชนนะครับมาชนตัวนี้ตัวฟันนะครับ ก็ให้เน้นวิ่งรูด9นะครับตัวชนไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่0นะครับแต่ก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าเด่น2ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับแต่ถ้าจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เลือก เน้นวิ่งรูดไปที่9นะครับ แล้วก็รองไปที่0สำหรับชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่9698นะครับแล้วก็รองไปที่0608นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับของชุด เม็ดเดียวของแนวทางของหุ้นดาวโจนส์สตาร์นะครับ ผมให้เน้นไปที่98นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับ ชุด3ตัวนะครับให้เน้นไปที่698นะครับ ชุดนี้นะครับในสูตรย่อยนะครับชนกันทุก มีชนนะครับมีติดนะครับในสูตรย่อยทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมามากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับลองไปที่798ไปด้วยนะครับชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะมาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่9นะครับตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่2นะครับและก็รองไปที่6ตามลำดับนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของทั้ง3ดาวนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อทั้ง3ดาวโจนส์นะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าแนวทางนะครับมีค่ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ